ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงเช้านะคะ อากาศดีสุดๆเลย แดดดีนะคะ วันที่หนึ่งเมษาค่ะ วันนี้ได้มีสอบสัมภาษณ์ขอสัญชาติสวิสนะคะ ก็เลยจะพาทุกคนมาชมบรรยากาศตอนเช้าสวยๆ แล้วก็จะมาพูดถึงการสอบให้ฟังค่ะ นิดมีนัดบ่ายโมงครึ่งนะคะ สำหรับการสอบสัมภาษณ์ที่สถานีตำรวจค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงตื่นเต้นมากเลย ไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยจะพาทุกคนมาเดินชมสวนค่ะ นี่ สวนหน้าบ้านของเรานะคะ ผักสลัดก็เริ่มจะเขียวงามแล้วนะคะ ที่ทุกคนเห็นข้างๆสองที่เป็นแถวสองแถวนี้นะคะ ก็คือถั่วฝักยาวที่นิดลงไว้ก็เริ่มจะเห็นสีสันแล้วนะคะ อันนี้คือหญ้าแมวนิดเพาะไว้ให้แมวนะคะ อันนี้กวางตุ้ง อันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำก่อนหน้านั้นนะคะ ก็เริ่มมีแดงบ้างยังไม่แดงบ้างนะคะ นิดไม่ได้เขย่าทุกวันค่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งนิดลงไว้แล้ว ก็ผักบุ้งจีนที่เพาะไว้ในบ้านก็เลยเอามาลงนะคะ ตรงนี้เป็นสลัดค่ะ แล้วจะมีเนี่ยค่ะ มีถั่วด้วยนะคะ นี่ ถั่วลันเตานะคะ อันนี้เพาะแบบลงเมล็ดนะคะ แล้วเขาก็งอกขึ้นมา อันนี้คือกวางตุ้งที่เพาะชำไว้นะคะ อันนี้คะน้า นี่ทุกคนเห็นไหม จะเอาปลูกสวนฝั่งนู้นนะคะ สตรอเบอรี่ที่นิดทำสาวให้เขาปีนี้นะคะ ปกติมันจะแน่นเต็มกระบะนี่เลยค่ะ ปีนี้ก็ทำสาวให้ด้วยกันแบ่งออกแล้วก็เอามาปลูกใหม่เล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกคนดู วิวสวยมากเลยค่ะ อากาศดี หวังว่าหิมะจะไม่ลงอีกนะคะ ก็คงจะเข้าฤดูใบไม้ผลิแบบเต็มตัวแล้วนะคะ ผ่านมา สองสาม วันแล้ว ที่เราเปลี่ยนเวลา ดอกลูกพรุนค่ะสีขาวนะคะ ผักสวนครัวที่ลงกระถางไว้นะคะ ก่อนหน้านั้น ฝั่งนี้เริ่มมีสีสัน ดูภูเขาตรงนู้นสวยมาก มีหิมะข้างบนนะคะ เห็นไหมทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกุหลาบที่ลงใหม่นะคะ อันนี้ลิลลี่ที่เพาะ ดอกไม้ที่นิดเอามาเพิ่มเติมปีนี้นะคะ ก็มีหลากหลายสีสันค่ะ วิกตอเรียก็ยัง ยังไม่บานนะคะ เริ่มจะแย้มออกมาให้เห็นสีม่วงๆบ้างแล้ว แต่ยังไม่บาน ห้อยระยะลงมานะคะ นี่คือไฮเดรนเยียสีขาวนะคะ ก็เอามาลงไว้ตรงซุ้มดอกไม้ตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้คือกระถางที่นิด ดี ไอ วาย ตั้งแต่อาทิตย์ก่อนนะคะ ที่ลงคลิปให้ดูไปฝั่งนี้ดีกว่าจะสวยกว่ามันสะท้อนแสง นี่เอามาปลูกเพิ่มเล็กๆน้อยๆนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นอันนี้นิดเพาะเองดอกเดซี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกุหลาบ กุหลาบสีหวานๆสีชมพูที่ปีก่อนถ่ายทุกคนดูนะคะ โบตันขึ้นมาใหม่งามมากเลย อันนี้ก็เป็นกุหลาบสีม่วงที่ลงใหม่นะคะ อันนั้นสีเหลือง บรรยากาศตองซุ้ม นั่งจิบกาแฟตอนเช้า นี่ สวนเล็กๆที่ทำเองกับสองมือของเรานะคะ ภูมิใจ ชมดอกไม้ ก่อนที่จะไปสอบ มีสอบบ่ายโมงครึ่งนะคะ ก็ตื่นเต้นมากเลย จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเมืองการปกครองนะคะ สังคม แล้วก็ การใช้ชีวิตของ ตัวเราที่อยู่ที่นี่นะคะ นี่ดอกไม้ฝั่งนี้ อันนี้ก็ไฮเดรนเยียนะคะ อันนี้นี่ซื้อมาตั้งแต่ยังไม่มีใบนะคะ ก็เริ่ม มีใบขึ้นแล้วแต่ยังไม่มีดอก นี่ต้นมะกรูดของพี่เป้ให้มา นิดจัดการ เขาเรียกว่าอะไร บวชน้องนะคะ จัดการ เด็ดใบทิ้งให้หมดนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยบำรุงดูว่าจะรอดให้ได้ชมไหมนะคะ อุ้ยวิวนี้สวย สะท้อนแสงนิดนึงค่ะ ขอกำลังใจด้วยนะคะทุกคนให้นิดสอบในวันนี้ลุล่วงผ่านไปด้วยดี แล้วก็ได้คำถามที่ไม่ยากมากนะคะ ตอนคืนก็จะมี ติดลบเป็นบางวันนะคะ แต่ก็ไม่ทุกวัน ก็เริ่มจะอุ่นขึ้นแล้ว พาไปดูสวนฝั่งนี้ค่ะ วิวสวยมากเลยอ่ะ นี่ค่ะ สวนฝั่งนี้ก็ จะเห็นวิวของหมู่บ้านเลทองนะคะ สวนฝั่งนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยนะคะ นิดก็ทำ ช่วยกันทำกับป๊าป๊านะคะ ทำกระบะขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะเอาดินมาใส่เพิ่ม เพราะว่าดินแข็งมากเลยค่ะ ก็จะเป็นการเอาดินมาผสมเพิ่มนะคะ ตอนนี้ก็เป็นทางเดินตรงกลาง ก็ปีนี้ว่าจะปลูกอาจจะเป็นแตงไทยให้แบบห้อยระยะลงมานะคะ ดูให้ดูวิวค่ะ ดูแมวมันเดินตามนิดตลอดนะคะ แมวส้มขี้อ้อนมากเลย นอนกับนิด ทุกวันไปไหนก็ไป ด้วยเดินตามเข้าห้องน้ำก็จะเข้าด้วยร้องอยู่ตรงหน้าประตูทุกวัน ยะละ ฮะ มาลูกมา ฮะ โอ้ กราบ ช่วงนี้นิดก็ไม่ได้ไปไหนเร่งทำสวนทำความสะอาดบ้านแล้วก็เตรียมตัวสอบนี่แหละค่ะ เพิ่งได้รับโทรศัพท์เมื่อวานนะคะตำรวจโทรมาเมื่อวานนี้ว่า มาดามคุณพร้อมที่จะมาสอบสัมภาษณ์ไหม ก็บอกว่าเออฉันพร้อมเป็นวันไหนก็ได้ถ้า ถ้าคุณสะดวก คุณตำรวจก็เลยบอกว่าเอองั้นพรุ่งนี้บ่ายโมง ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวนี้จะไปอาบน้ำแต่งตัวเตรียมสอบแล้วนะคะไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ไม่มีอะไรค่ะมาทักทายทุกคนนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย